พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนอะที่จะให้ผมชมอ่ะ
นี่ไง พ่อสีลิงดำ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง
กระไหลทอง
อันนี้โอ้อันนี้สมเด็จนครปฐม
องค์ปฐมรุ่นสาม
สมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามเท่าไหร่ครับพี่
4,000 4,000หลวงพ่อคง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้4,500
4,500แล้วเจ้าแม่กวนอิมอันนี้
เจ้าแม่กวนอิมเนื้อเงิน วัด
เท่าไหร่ครับ
วัดโขงขาวนะเปิดไว้4,000
เท่าไหร่ครับ 4,000
4,000
4,500 4,000 8,500แล้วอย่างนี้นะครับพี่กระไหลทองเนี้ย
กระไหลทองเนี่ยพี่เอาองค์ละ1,500
องค์ละ1,500
วัดโขงขาวเหมือนกัน
วัดโขงขาว
โค้ดเต็มนะโค้ดสวย
1,500
ด้านหลังมีโค้ดอยู่นะ
โอ้ยโค้ดชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ซองเดิม
ซองเดิมด้วย 1,500 1,500 1,500 4,500อันนี้อีก 4,500
4,000
อันนี้
นี่4,500 9,000
4,000
12,500
12,500พี่กรมยกหมดเนี่ย ยกหมดเนี่ยสัก9,000ได้ไหมพี่
โอ้โหไม่ได้เลยน้อง
ได้เท่าไหร่พี่
เอางี้แล้วกันนะ คือห้ามต่อแล้วนะ
ครับ
พี่ให้ได้กลมๆเลย10,000
10,000 10,000เดี๋ยวผมคำนวณนิดนึง
10,000 บาทถ้วน
10,000 บาทถ้วน อันนี้ 4,500 12,000 10,000 บาทกำไรประมาณ2,500อ่ะโอเคขอบคุณนะเนี่ยโอเคปิดให้พี่ก็แล้วกันนะครับ
นะ
ขอบคุณครับที่แบ่งปันนะครับ อันนี้พี่น้ำโมนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มาหาแกบ่อยนะมีของมาแบ่งปันบ่อยนะครับผม
เรียกบ่อย
ครับผมขอบคุณครับที่แบ่งปัน
ซื้อดี เอกซื้อดี